กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Changgrean Channel เย่วันนี้เราจะมา เล่นเกม Creature of Sonaria กันนะครับ มันอัปเดตมาใหม่ มันก็คือ Recode เอ้ย มีจระเข้มากัดผมแป๊บนึงนะ ขอเคลียร์งานก่อน อ่าก็มันอัปเดตใหม่นะเนี่ยคุณผู้ชมก็สังเกตได้ว่า map มันเปลี่ยนไป นี่เอฟเฟกต์มันก็เปลี่ยนไปด้วย แล้วก็ interface มันก็เปลี่ยนไปด้วย เพราะมันอัปเดตใหญ่นะครับ มันอัปเดต Recode เข้ามาแล้ว ถ้าสำหรับคนที่ติดตาม Creature Sonaria อยู่นะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะรู้ว่ามันมี Recode แล้วเนาะอืมหมายถึงก่อนหน้านี้มันมีให้ Early Access นะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็น live game แล้ว Official แล้ว คือช่วงที่มันเป็น Early Access เนี่ย ผมก็กะว่าจะลงอยู่นะ แต่ขี้เกียจอะขี้เกียจขี้เกียจ lazy อะ you know นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาลงแล้วนะ อืมก็ก็นั่นแหละนะ ก็คนเรามันก็มีแบบขยันบ้าง ขี้เกียจบ้างน้องยิ่งไปโรงเรียนผมก็ขี้เกียจทำอะไรก็ขี้เกียจหมดอะไอ้พูดได้คำเดียวนะครับ ก็หลังจากที่มันเป็น Recode เนี่ย Creature of Sonaria เนี่ยก็มีอะไรหลากหลายอย่างให้ทำขึ้นเยอะเลย นอกจากจะ วิ่งนี่วิ่งแล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหมมีหลายอย่างให้ทำนะคุณผู้ชม เสียงเอฟเฟกต์กระทืบเท้าอย่างดังอย่างผมได้เป็นตัวเพสเด็กก็นะเป็นช้าง ซื้อได้ที่ rotation ต่อหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้านี่แหละคุณผู้ชมจำไม่ได้ละ ก็แต่ตอนตอนที่ผมซื้อมันหมื่นเดียวเองนะ แต่ราคามันขึ้นอ่ะเนาะก็ดีละอืมซื้อมาก็ได้กำไรอ่ะ คุณผู้ชมเก่งไหมผมเก่งไหมอ่ะเนี่ยผมจะมา รีวิว Recode มาตรง Central Rock Wave นะครับ อันนี้ก็คือสภาพอากาศ mythic นะ ก็คือมันจะ ลด growth time นะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมจะดื่มน้ำโชว์เลย จุบจุบจุบยำ เห็นไหม มันก็จะเพิ่มเนี่ย ระบบมันก็เปลี่ยนไปมันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะคุณผู้ชมสำหรับผม แล้วก็ที่ผมขยับปากเมื่อกี้คืออะไรคุณผู้ชมก็อาจจะงง เนาะก็ต้องงงแหละ คือมันจะมีถ้าในแล็ปท็อปหรือว่าคอมมันจะมีตัว U อยู่ ถ้ากดตัว U ค้างมันก็จะอ้าปากค้าง กดตัว U แป๊บเดียวมันก็อ้าปากแป๊บเดียวนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจสำหรับมือถือนะว่ามันจะมีหรือเปล่า อ่าแล้วส่วนตรง interface ตรงนี้นะ ส่วน interface ตรงนี้มันก็จะมีแบบบอกได้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง คือถ้าเล่นใน live game เนี่ย คุณผู้ชมก็อาจจะเล่นยากกว่านี้ เพราะมันไม่ได้บอกตรงนี้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ มันจะเล่นยากกว่านิดนึงนะฮะ แล้ว ability ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขแทนนะ ปกติ ability จะเป็น Q อ่ะ ไม่ก็ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเลขนะเนาะ ตัวเลขปกติจะเป็น call ห้า call ก็จะเปลี่ยนเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์แทน ตัวเลขที่กดอ่ะนะ ก็นะ มันก็เอ้ยอะไรเนี่ยทอร์นาโด อ๋อ ผมเป็นช้างอ้วนเกินนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็ว่าอยู่ weather pattern อะไร ก็คือผมอ้วนเกินไปผมเข้าไปในทอร์นาโดไม่ได้นะ เออก็ดีละ จริงๆมันมีตัวที่หนักกว่าเพสเดกอนเยอะเลยนะ แต่ก็ดีแล้ว หรือว่าหรือว่าเมื่อกี้มัน bug หรือเปล่า ว้ายทอร์นาโดกระจอก ก็มันทอร์นาโดกลับมานะครับสำหรับคนที่เล่น Sonaria มาเมื่อก่อนก็จะเห็นทอร์นาโดนะ แต่ตอนแต่มันก็จะหายไปช่วงหนึ่งอ่ะเออแล้วก็กลับมาอีกรอบนะครับ ก็ดีแล้ว ก็คิดถึงนะอ่าฮะ I way too big to enter tornado. เย่ฉันอะตัวใหญ่เกินไปที่จะเข้าไปในทอร์นาโดได้โอ้โหก็ไหนๆก็เล่นเป็นเพสเดกอนละ ที่ผมเล่นเพสเดกอนวันนี้ก็คือมันคล้ายๆกับตัว Changgrean นะ ผมก็เลยเอามาเล่นเนาะ ก็เพสเดกอนมันก็จะมี ability หลักๆอยู่สาม ability นะ ก็คือ ambush frosty แล้วก็ unbridged โอ้ยเอ้ยอย่ากัดอย่ากัดเด้ มันจะมากัดทำไม โอ้ยวาเดนก็แรงด้วยนะ โอ้ยแหลกก็แหลก โอ้ย วนไปเรื่อยแล้ว ก็มันจะมีหลักๆอยู่สามประเทศ เอ้ยสามประเทศอะสาม ability คือ Frosty Ambush แล้วก็ Unbridged Unbridged Rain นะครับ ก็ Ambush มันจะเพิ่ม speed ชั่วคราวนะ แล้วก็ลด stamina เราเยอะมาก แต่มันจะมา combo กับ Unbridled Rage ก็คือถ้ายิ่งเอา stamina เราน้อย damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับและส่วน Frosty คือถ้าเราอยู่หน้าหนาวเราก็จะเก่งขึ้นนิดนึงนะ ก็คือเพิ่มน้ำหนัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ stamina regen นะครับ อ่า ก็ไหนๆก็มาเนาะ ก็พูดเกี่ยวกับเพสเดกอนนิดนึงนะ ก็แค่นั้นแหละ อืม แค่นั้นแหละ ก็แค่นั้นแหละ ก็เพสเดกอนก็เป็นตัวที่ผมชอบแรกรองลงมาจากเจียวพทิกซ่านะครับ ซึ่งตอนนี้ใน Recode เจียวพทิกซ่ากากมากคุณผู้ชม เออ มันไม่ได้กากอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ ก็เล่นไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันโดน nerf น้ำหนักเยอะมาก มันโดน nerf น้ำหนักสเกลน้ำหนักเยอะมาก เออจริงๆมันโดน nerf น้ำหนักกับทุกตัวเลยตัวใหญ่ๆ แต่สเกลน้ำหนักของเจียวพทิกซ่ามันน้อยมากๆ คุณผู้ชมอ่ะผมให้ดูเพสเดกอนตอนก่อนที่มันจะมา Recode มันหนักแปดหมื่น ปอนด์เอออะไรผมจะเรียกเป็นปอนด์แล้วกัน มันหนักแปดหมื่นปอนด์นะ แล้วตอนเนี้ยมันโดนลดเหลือมาสามหมื่นสองพันปอนด์นะครับ เออจริงๆมันไอเพชรก็มันมีอิโตดี้แอทแทกแต่ผมขอไม่พูดถึงนะ เพราะว่า ability มันอะไร ability แค่ลดความเร็ว มันก็เหมือนกับ Bone Break นะ มันไม่ได้เป็น ability ที่เจ๋งอะไรมาก เออสำหรับคนมันก็มันก็เจ๋งอยู่แหละ แต่ แต่มันก็ไม่เจ๋งพอที่ผมจะพูด อ่าอ้าวแถไปเลยละอ่ามาดูเทียบกับ Geopteryxa Geopteryxa หนักแค่หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดคุณผู้ชมเป็นอะไรที่น้อยมากๆสำหรับสเกลน้ำหนักของตัวใหญ่ๆตอนนี้ อ่ะมาเทียบกับคาต้า คาต้าจะหนักแค่อ่า โอเคมันก็รู้สึกดูหนักขึ้นอยู่ แต่คาต้าใน live game มันหนัก หมื่นกว่าๆเองมั้งคุณผู้ชม แล้วมาในนี้มันเหลือหกพันมันก็ make sense อยู่แต่ Geopteryxa มันหนักเก้าหมื่นแล้วมาในนี้มันเหลือหมื่นเจ็ด oh my god มันลดมาแบบเกินครึ่งเกินอะไรสักอย่างอะเพชรเดกอนจากแปดหมื่นมา สามหมื่นสองมันก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไอนี่มัน แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้คุณผู้ชมเนี่ยผมชอบเต่านะมันก็ nerf เต่าจนเล่นแทบไม่ได้ อย่างน้อยมันได้ Breath กับ Tail Whip มานะ ก็ดีอยู่ ซึ่ง Breath มันก็ไม่มีอะไรพิเศษ มันเป็น Crystal Breath นะเนาะเป็น Breath ใหม่ด้วย แล้วก็ Tail Whip มันก็ damage แรงกว่ากัดธรรมดา เออ มันโดนนะ damage กัดธรรมดาด้วยจากสามร้อยเหลือร้อยห้าสิบนะครับ ก็นะผมก็เศร้าอะไรเศร้ามากที่เจียโพเล็กซ่าลูกรัก ตัวรักของผมที่หน้าตาเหมือนสัตว์เลี้ยงของผมด้วย มันโดน nerf มาขนาดนี้ โอ้ยเนาะ มัน nerf จนแบบไม่ให้จะเล่นเลยเหรอ มันจะไม่เลยเหรอ เออมิลิตัวก็เหมือนกัน มิลิตัวนี้ผมก็ชอบเล่นเหมือนกัน มันคล้ายๆเจียวโพเล็กซ่าอยู่แต่เมื่อก่อนมันไม่มีเจียวโพเล็กซ่าไงผมก็เล่นมิลิตัวก่อน มันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยอะน้ำหนักจากสี่หมื่นห้าเหลือแปดพันห้า oh my gosh bro แต่มันก็เราว่ามันไม่หนักเท่าเจียวโพเล็กซ่าแต่มันมันจะไม่โดนน้ำหนักเท่าเจียวโพเล็กซ่าแต่มันก็หนักอยู่ดี นะนะ แต่มินิตัวมันดีกว่าเจียวโพเล็กซ่าตอนที่ว่ามันเป็น semi aquatic แล้วนะมันก็ไม่ต้องอะไรมากอะไรไม่ไม่โดน nerf ก็ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมาก นะ แล้วมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นด้วยคือเจลพซ่ามันตัวใหญ่มาก แล้วมันหนักแค่นั้นอ่ะ มันก็จะเสียเปรียบอะไรหลายๆอย่างสำหรับผมนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะฮะ โอเค ผมเหมือนมาบ่นกับน้ำหนัก แล้วก็มาพูดเกี่ยวกับเพซิกอนนิดนึงละใน Recode นะมันจะมีกาชาใหม่ด้วยคุณผู้ชม อ่าใน Recode มันจะมีกาชาใหม่ด้วย เออคลิปนี้คอนคลิปนี้หัวข้อคืออะไรผมก็ไม่รู้เลยผมพูดพูดไปก่อนเลยอะไรที่ผมมันอยากระบายมาก็พูดไปก่อนแค่มันจะมีเดทกาชาแล้วก็มีตัวใหม่ลิพีลินอะไรไม่รู้ ซึ่งเน็ตผมกระโปกมากเลยนะครับคุณผู้ชม มันก็จะโหลดช้าเออนี่ไง นะฮะลิพีลินก็ต้องใช้ โอ้โหห้าร้อยเลยเหรอ ไอ death token นี่คือเราต้องได้ death score ให้ครบให้ให้ครบตามที่มันกำหนดนะ ซึ่งเยอะมากๆที่ผมเห็นมา มันไม่กะให้ได้เลยตอนแรกอะตอนที่มันจะเป็น official อะมันเดกาชาใช่ไหมจะมีเม็กเม็กอยู่ข้างในอยู่ตัวหนึ่งโคตร <laughs> โอ้ย โคตรน่าสงสารเม็กเม็กเนี่ยเจียวบริษัทก็อยู่ในเนี้ย Boosted กาชาตอนแรกมันชื่อ Traveler กาชาใช่ไหมคุณผู้ชม แล้ว ภารกิจที่จะได้ของ Traveler Traveler กาชาก็คืออะไรอะยกตัวอย่างหนึ่งอันนะ ต้องใช้ตัวที่มี Glimmer Boost แบบแล้วมีชีวิตอยู่สามสิบนาที เออ แล้วอันนี้มันเปลี่ยนเป็น boost กาชาอ่ะมันน่าจะควรเป็นเคส quest boost ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ คุณผู้ชมมันไม่ใช่เป็น quest boost มันเป็นอะไร ไม่ใช่ quest boost มันเป็น ให้ traveling คุณผู้ชมมันให้ travel ใน boosted กาชา แต่พอมัน เป็น traveler กาชา มันก็ให้ทำ quest เกี่ยวกับ boost โอเค ผู้พัฒนาพยายามเล่นตลกกับเรานะ ใน live game มันชื่อ Traveler กาชานะคุณผู้ชม live game คืออะไร เออผมพูดมัน live game live game น่าจะงงก็คือเกมที่ก่อนมันจะเปลี่ยนเป็นอันเนี้ยผมจะเรียกว่า live game แต่ตอนนี้มันก็กลายเป็น live game เองแล้วแหละ ไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะจะให้ผมเรียกอะไรเกมโอ๊ตโอ๊ตเหรอ เกมลูกโอ๊ตอ่ะ เออ เกมเก่าอ่ะ เออ โอเคนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นนะครับ มันก็ยาวมาแล้วสิบนาทีนะ ก็ช่วงนี้ผมก็เพิ่งหายไข้เหมือนกันเสียงมันก็อาจจะไม่ค่อยดีมาภาค บี เอฟ เอ บี เอฟ ดี ไอ ตอนนั้นก็เป็นไข้อยู่เหมือนกันนะเสียงมันก็เลยแปลกๆ แล้วไมค์ก็ไม่ค่อยดีด้วย เออผมวันนี้มาบ่นมากกว่านะคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดอะไรนะอย่ากด dislike ขอร้องขอร้องขอร้อง เออไม่ขอร้องแล้วไม่ขอร้องแล้วจะกดก็กดไปเถอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายวู้ฮู้